ทำเอาฮากันท้องแข็งยิ้มกันไม่หุบหลงรักหนุ่มทหารเรือกันไปแล้วล่ะค่ะสำหรับผู้การนาวินสุดหล่อหนุ่ม Tui Kiatkamol ที่งานนี้วาดลีลามาดแมนสุดพลิ้วในละครชื่นชีวานาวี จนสาวๆหลงเสน่ห์ตามกันเป็นพรวน ล่าสุดผู้การมาดเข้มเจอคู่ปรับหล่อขาวเทรนเกาหลีเข้าแล้วหมอก้อง สรวิชญ์มาเปิดศึกแย่งชิงหัวใจคุณหนูพีชานิกาน้อง Yardthip ถึงขั้นท้าดวลกันกลางกองถ่ายแม้แต่ลูกผู้ชายทัพเรือสอย่างงานนี้เลยมีการแข่งแนวเท่ๆออกแรงเสียเหงื่อแต่ไม่เสียเลือดเนื้อเป็นการแตะน้ำแตะฟ้าจนหน้ามืดให้สาวๆได้เชียร์กรี๊ดลุ้นกันตัวโก่งอย่างนี้ล่ะค่ะ
นี่แข่งอะไรกันคะเนี่ยฮะนั่นน่ะสิคะงงไปหมดแล้วอะค่ะ
ไอ้วิดพื้น squat jump ปีนขึ้นไปแตะธงลงมาแตะน้ำเขาเรียกแตะน้ำแตะฟ้าตามทหารเรือนะครับชีวิตทหารเรือนะครับ แตกต่างจากทหารบกโดยสิ้นเชิง <laughs> เพราะว่า คือผมเป็นคนเมาเรือง่ายแล้วเวลามาอยู่ในเรือแบบเนี้ยเนี่ยโคลงเนี่ยรู้สึกเลยว่ามันจะโคลงเคลงแล้วบางทีถ้าโคลงมากก็ต้องแบบลงไปนอน แผ่ๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นคนเมาง่ายครับปกติเมาทุกอย่างเมาง่ายหมดเลยครับ